ครับ มาอยู่กับน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ น้องกล้วยน้ำว้า แม่เขาทักทายกันอยู่ครับ อืม ทางฝั่งน้อง ชายน้องกล้วยน้ำว้าก็ถามแม่ว่า ใครแม่ใครแม่ <laughs> ฮะนี่ฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมนี่มาทักทายน้องแล้วน้องกล้วยน้ำว้า นี่ครับน่ารักมากครับ นี่ น้องก็ทักพี่พี่ก็ทักน้องอยู่ครับ นี่ครับอยู่สองคอกเลยครับ นี่ นี่ออกมาแล้วสอง หนึ่งหนุ่มกับสองสาวครับ นี่ครับ หน้าตาคล้ายกันมากครับกับน้องกล้วยน้ำว้าครับ แต่น้องพลายนี่ไม่ไม่มีแผลที่ ที่หัวเหมือนกล้วยน้ำว้าครับ น้องกล้วยน้ำว้าจะมีแผลที่คิ้วครับ ขาวๆนิดนึง แผลที่คิ้วตอนที่คลอดครับ เป็นพี่ได้น้องสาวกับเอ้ย เป็นพี่สาวกับน้องชาย ไม่ค่อย จะ ชนกันเท่าไหร่นะครับ น้องน้อง น้อง น้องกล้วยน้ำว้าแอบไปหาน้องฝั่งนู้นครับ ผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผม กดติดตามกดแชร์ครับผม ที่ช่องพลายกรชัย น้องกล้วยน้ำว้าครับ แอบกินนมอยู่ครับ ดูดนม กำลังเติมพลังอยู่ น้องกล้วยน้ำว้า เจี๊ยบ ยังไม่อิ่มครับ ครับตอนนี้อยู่คนละคอกครับยังไม่ได้ ครับ <laughs> ที่แรกก็จะแย่งกันซ้ำกัน <laughs> เป็นการทักทายกันในครอบครัวครับ ครอบครัวของพลายพรชัยครับ น้องกล้วยน้ำว้าเป็นพี่สาวของพลายพอใจนี่ครับหรือน้องกล้วยน้ำไทยครับ นี่ครับ ดูครับทักทายกันครับดูจับงวงจับอะไรครับ เป็นภาพที่น่ารักมากครับ นี่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับอีก คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปของครอบครัวไม้เมืองแต่คลิปนี้เป็น ครอบครัว พ่อพรชัยครับ ครอบครัวพ่อพรชัยเป็นพ่อ ของน้องกล้วยน้ำว้าเป็นพ่อของพ่อพลายนี่ครับ พลายพอใจหรือพลายกล้วยน้ำไทยนี่แหละครับ นี่ฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดแชร์ กดติดตามที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ มีลูกช้าง มีครอบครัวช้างน่ารักน่ารักครับ นี่ครับ มองทักกันจะถามกันครับ อืม อืมน้องกล้วยน้ำว้าไปแอบทักน้องฝั่งข้างในนู่นครับ นู่นครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ครับ อืม คนน้ำว้าฝั่งนู้นครับเห็นเห็นแต่ตาเห็นแต่ลูกตา ครับดูครับความน่ารักครับเป็นการทักทาย กันในครอบครัว ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้ควานได้มีกำลังใจทำคลิปครับ นี่นี่นี่น้องเขาทักทายแล้ว <laughs> นี่ครับ แม่เขาก็มาทักทายน้องกล้วยน้ำว้าครับ ต่างต่างคนต่างถามครับถามใคร <laughs> ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามที่ช่องพลายพรชัยครับผมน้องน้ำกล้วยน้ำว้าครับผม อืม แม่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ถามฝั่งนู้นครับแม่ฝั่งนู้นก็ถามฝั่งนี้ครับ นู่นน้องกล้วยน้ำว้าทักแล้ว น้องน้ำกล้วยน้ำว้าคุยกับน้องแล้วครับ นึกว่าตัวใหญ่ตัวเท่ากันครับ วันนี้แต่เขาจะ เขาจะ น้องพลายเขาจะ อายุน้อยแต่ ตัวตัวโตโตทันกันกับน้องกล้วยน้ำว้าครับ อืม ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามครับ ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ เท่ากันครับพี่กับน้อง <laughs> แต่อายุน้องกล้วยน้ำว้าจะอายุเยอะกว่ายี่สิบกว่าวันครับ น้องพลายก็แค่ เจ็ดแปดวันประมาณนี้ครับ นี่แอบทักทายน้องด้วย ครับผม นี่ เออน้อง ฮะ นี่ครับเขาจะเรียกลูกเขา เออ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ